สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้แมนจะพามาพบกับที่ดินราคาหลักหมื่นครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช no.477 นะครับ ขายที่ดิน 80,000 บาทต่อไร่ดินดำดินดีเหมาะสำหรับการเกษตรครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับ เนื้อที่ 11 ไร่ 397 ตารางวา อีก 3 ตารางวาจะครบ 12 ไร่นะครับผม ราคาเจ้าของร้องขายอยู่ที่ 80,000 บาทต่อไร่เท่านั้นเองครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นถนนดินด้านหน้าแปลงครับผมจะเป็นถนนดินกว้าง 6 เมตรนะครับ เดินทางเข้าออกง่ายสะดวกสบายลงจากถนนคอนกรีตเพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้นครับผม สำหรับท่านใดครับที่ต้องการที่ดินราคาถูกจังหวัดนครราชสีมาเก็บไว้นะครับ ผมสามารถมาเลือกซื้อเลือกชมที่ดินแปลงนี้ได้ครับ แต่ก่อนจะซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวแมนจะอธิบายรูปลักษณะของที่ดินแปลงนี้ก่อนนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ทิศเหนือกว้าง 366 เมตร ทิศใต้กว้าง 282 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 152 เมตร ส่วนระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 200 เมตรครับผม สำหรับรายละเอียดหลักๆ ในการเลือกซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้หน้าโฉนดจะยังไม่ขึ้นเป็นทางสาธารณะนะครับ แต่จะเป็นรูปแปลงนะครับที่แบ่งเป็นรูปถนนเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าของที่ได้นำใบโฉนดนะครับ ที่แบ่งเป็นรูปถนนนะครับ ได้ยกให้ทางเทศบาลไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้โอนเป็นของหลวงนะครับ จึงยังไม่ได้ขึ้นเป็นสาธารณะด้านหน้าครับ แต่ว่าก็จะมีโครงการของหลวงนะครับ ที่เข้ามาเททำถนนนะครับ เป็นอย่างดีเลยครับ สำหรับท่านใดครับที่ไม่มั่นใจในการเลือกซื้อที่ดินแปลงนี้ครับก็สามารถดูที่ดินแปลงนี้ด้วยความบันเทิงก็ได้นะครับ หรือหากท่านใดที่มั่นใจในการซื้อที่ดินแปลงนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนได้ แล้วก็สามารถไปติดต่อทางอบตนะครับ หรือว่าจะสอบถามทางอบตให้มั่นใจก่อนที่จะมีการซื้อขายนะครับผม เพราะว่าทางเข้าทางออกเป็นสิ่งสำคัญในการเข้าแปลงที่ดินหรือว่าเข้าบ้านของเรานะครับ แปลงไหนดียังไง แปลงไหนมีปัญหายังไงแมนก็จะพยายามอธิบายให้ครบนะครับผม และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ดินดีดินดำครับ สามารถปลูกต้นไม้ได้หลากหลายเลยครับ จะปลูกป่าก็ได้ปลูกไผ่ก็ได้ต้นมะม่วงก็ได้ หรือว่าจะทำการเกษตรทำสวนทำไร่ก็ได้นะครับ ดินแปลงนี้จะออกเป็นลักษณะเป็นดินดำแดงครับ ดินดำแดงก็คือดินเหนียวออกเหนียวหน่อยๆนะครับผมไม่ใช่ดินร่วนนะครับ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงครับ จะใกล้รีสอร์ท 500 เมตร ใกล้ถนนคอนกรีตเพื่อนบ้าน 600 เมตร ไฟฟ้าประปาหมู่บ้านหรือว่าโรงเรียนนะครับ 1 กิโลถึง 1.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข 4008 เป็นถนนเส้นรองครับ เพียงแค่ 3 กิโลเมตรครับ ใกล้ตัวอำเภอด่านขุนทดเพียงแค่ 16 กิโลเมตร ห่างตัวอำเภอเมืองโคราช 60 กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร 270 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งจะอยู่หมู่ที่ 1 บ้านหนองขี้แต้ ตำบลหนองบัวละคร อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับผม สำหรับตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นร้านอาหารครัวคุณย่าคีตะคีตะนะครับ ถ้าหากท่านใดที่มาดูที่ดิน หรือว่าผ่านมาอำเภอด่านขุนทดนะครับ สามารถมารับประทานอาหารครัวคุณย่าได้เลยครับ ครัวคุณย่าของเขาก็จะมีอาหารหลากหลายมากเลยนะครับ จะเป็นอาหารจานด่วนจานเดียว หรือว่าจะรับประทานทั้งครอบครัวกินเลี้ยงจัดเลี้ยงมีหมดเลยนะครับผม ส่วนมากจะเป็นอาหารใต้นะครับ แกงใต้นะครับ อร่อยมากๆเลยแมนไปทานแล้วนะครับผม ถ้าหากท่านใดที่ต้องการอยากจองโต๊ะก่อนนะครับ สามารถโทรติดต่อไปได้เลยครับ ตามเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0933859872 ครับ ครัวคุณย่ายินดีต้อนรับนะครับ และสำหรับวันนี้ครับแมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ